ข่าวดีสำหรับคนรักทะเลครับ ล่าสุด 27 เมษายน 2568 มีการรายงานพบพะยูนถึง 23 ตัว ที่บริเวณเกาะลิบงและเกาะมุกจังหวัดตรังครับ สะท้อนให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบของระบบนิเวศทางทะเลของไทย ที่กำลังฟื้นตัวอย่างชัดเจน การสำรวจในครั้งนี้เนี่ยนำโดยศูนย์ศึกษาและวิจัยอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ 3 จังหวัดตรังครับ ทีมสำรวจได้ใช้โดรนบินตรวจสอบในช่วงน้ำขึ้นครับ บริเวณเกาะสำคัญที่เป็นแหล่งหญ้าทะเล ซึ่งเป็นอาหารหลักของพะยูนเหล่านี้ครับ ผลลัพธ์ทำให้หลายคนเนี่ยต้องยิ้มไม่หุบเลยนะครับ เพราะพบกับพะยูนมากถึง 23 ตัว และสิ่งที่น่าดีใจยินดีสุดๆเนี่ยคือหนึ่งในฝูงนั้นนะครับ มีคู่แม่ลูกอยู่ด้วยครับ แสดงให้เห็นว่าพะยูนเนี่ยยังสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้เองในธรรมชาติของไทยครับ นอกจากนี้เนี่ยนักวิจัยยังได้สังเกตพฤติกรรมต่างๆของพะยูนเพื่อศึกษาอีกด้วยครับ เช่นการหาอาหาร การพลิกตัวไปมา และการรวมฝูงครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพะยูนเหล่านี้มีความสุข และรู้สึกปลอดภัยในพื้นที่แห่งนี้ที่เป็นบ้านของตัวเองครับ นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการประเมินสุขภาพเบื้องต้นอีกด้วยนะ พบว่าพะยูนมีสภาพร่างกายระดับปานกลางครับ ไม่ผอมไม่อ้วน และมีอัตราการหายใจในระดับที่ปกติครับ ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนะ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ค้นพบก็น่าดีใจไม่น้อยกว่าพะยูนก็คือหญ้าทะเลครับ โดยเฉพาะหญ้าใบมะกรูดครับ ซึ่งเป็นอาหารหลักของพะยูนกำลังอุดมสมบูรณ์สุดๆครับ ทั้งออกดอกออกผลและแตกยอดใหม่เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกต่อระบบนิเวศในระยะยาวนะครับ เป็นหนึ่งไอเทมเลยครับ ที่จะทำให้พะยูนเหล่านี้อยู่ยาวไปได้อีกหลายปี การค้นพบทั้งหมดนี้นะครับสะท้อนถึงความสำเร็จของการอนุรักษ์พื้นที่ทางทะเล ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังประเทศไทยของเรานี่เองครับ และความพยายามของนักวิจัยที่ทำงานอย่างต่อเนื่องครับ การพบฝูงพะยูนจำนวนมากในครั้งนี้เนี่ยนอกจากเป็นข่าวดีสำหรับทะเลตรังแล้วนะครับ ยังเป็นเหมือนแสงสว่างให้กับความหวังในการฟื้นประชากรพะยูนไทยที่ลดน้อยลงในทุกปี อนาคตพะยูนของบ้านเรานะครับ ขึ้นอยู่กับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและชาวบ้านทุกคนแล้วนะครับ ทั้งการดูแลแหล่งอาหาร การคุ้มครองแหล่งที่อยู่อาศัย และการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนครับ จะได้มีพะยูนให้เราได้เห็นไปอีกยาวนาน
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย